ครับเกมแรกครับผมไฟนอลครับผมอังกฤษเจอกบบฝรั่งเศสฝึกยูโรส0 2 4ครับขันนี้นะเฮ้ยเดือดเดเนี่ยอะไรนะมีสีแดงสีแดงยิงสองลูกแล้วครับ Fun, huh? <stud> to oh, I can't even clear him like that. Come on, you boy. Made in by Kliasman. Clearance needed to be better. But, hey, is it going to be? And a goal oh, in this final. Well, they have. Right right. well, Look at the way he glides across it in here. Can he find someone at the far post? Terrific. Now, Harry Kane. Well. Jude Bellingham. เอาแล้วครับเจ็ดตเพื่อตีเสมอให้ได้ครับผมิงเอาโอ้โหนายโอ้ พักออกพักออกเดาะหลังมาครับโอ้โหพักออกเดาะหลังครับทีเสมอแล้วที่สุดท้ายให้กับอังกฤษครับผมต้องต่อเวลาแล้วครับอย่างนี้ครับโอ้โหเป็นอย่างนี้จริงๆครับมันแบบมาครับนี่ครับ โอ้โหนี่ฮนะดูฮะหาลือกันแล้วครับแสงเงา,า,นานท่ามาแล้วครับอเอวลาพิเศษครับเริ่มขึ้นแล้วครับโอ้โหโอ้โหนี่เข้าครับ ็มครับอ้าวร้อยครับอยู่ที่ร้อยสิบครับโอ้โหด้านซ้ายขวาครับมีเิ่ข้าหครับ เราจะประสบความสำเร็จใน,ะนจบครับ <c oughs> ไม่มีรับถ้วยโอ้โห,หนี่ครับเราชมไปเลยโอ้หโหแต่เส้นทางนี้ก็ค่อนข้างยากลำบากเลยครับดูจุดตทษตั้งแต่แมตช์รอบ16ทีมสุดท้ายครับ ผ่านสซอรเกียมาด้วยจุดโทษนะครับผ่านสวิตเซอร์แลนด์มายังไงไม่รู้จำไม่ได้ครับ